หรืออีกอย่างเรื่องห้ามเอาส้วมไว้หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยห้ามเอาส้วมไว้หน้าบ้านมันเป็นเรื่องแบบของยุคโบราณที่เราสร้างบ้านกันในทุ่งในนาอะไรอย่างเงี้ยวิธีการสร้างบ้านของไอ้คนสมัยก่อนก็คือเปิดหน้าบ้านเป็นทิศรับลมส้วมคืองานระบบสมัยก่อนมันไม่มีถูกไหมมันต้องไปขุดหลุมขุดอะไรเนี่ยคือมันอยู่บนตัวบ้านอะไรก็ไม่ได้เนี่ยถ้าเอาไปไว้หน้าบ้านเนี่ยแล้วเป็นทิศที่ลมมันพัดผ่านแล้วก็เข้าไปถึงตัวบ้านมันก็เหม็นวายวอดไปหมดอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเออมึงอย่าไปสร้างไว้ตรงนี้นะแต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมแม่งติดกันหมดใช่ไหมผนังร่วมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุณเอาส้วมไว้ไหนอ่ะควรจะอยู่ตรงไหนเอาแม่งไปไว้ลึกสุดแล้วเอาส้วมเข้าไปอยู่ในสุดกับคุณไว้แบบถังส้วมแม่งไว้ข้างหน้าอย่างเงี้ยให้แม่ง service ง่ายๆเวลามันมีปัญหาอะไรให้มัน service ไม่ต้องแบบเอาลากท่อสูบเข้าไป
อืม
ผ่านโต๊ะบ้านแล้วก็สูบแม่งออกมาสูบไม่ดีแม่งพุ่งเข้าบ้านก็ชิบหายหมดอีกใช่ไหม
อืมอืม
คือมันจบที่หน้าบ้านคุณแบบแล้วรถมันติดขนาดเนี้ยบางทีคุณเข้าบ้านคุณแม่งแบบขอห้องน้ำก่อนอ่ะถ้ามันอยู่หน้าบ้านแม่งก็สะดวกป่ะอ่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบชีวิตมันเปลี่ยนไปไง
ครับ
แต่คนก็แบบพอไปอ่านจาก
อืม
อินเทอร์เน็ตอ้าวเขาห้ามนะอย่างนั้นอย่างนี้